สวัสดีค่ะทุกคนออกเดินทางอีกแล้วแน่นอนว่าเราจะต้องเปลี่ยนประเทศอีกแล้วค่ะ และรอบนี้มาคนเดียวค่ะ แล้ววันนี้จะมารีวิวโรงแรมที่ไอพักที่ประเทศฝรั่งเศสกับเพื่อนไอนะคะ เป็นโรงแรมชื่อ Zoku Paris นะคะ ห้องจะเป็นแบบนี้เลย ซึ่งไอบอกว่าห้องใหญ่มาก คือมี dining table มีครัว มีห่วงโยคะยิมนาสติกใดๆอยู่ในห้องด้วยนะคะ แล้วก็เป็น full length window เนาะมีโซฟาแล้วก็จะมีเตียง ซึ่งจะต้อง step up ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็จะไม่มีเป็นเตียงคู่นะคะ โรงแรมนี้ก็จะเป็นเตียงเดี่ยวแบบนี้ก็นอนกับเพื่อนนะคะ ไอจะบอกว่ามันเป็นโรงแรมไซส์ที่ใหญ่มากสำหรับการพักที่ปารีสในครั้งนี้นะคะ ไอชอบมากๆ แล้วก็เลยอยากจะมารีวิวให้เพื่อนๆฟังนะคะ เข้ามาเนี่ยก็จะมีห้องน้ำอยู่ซ้ายมือนะคะ ก็จะแยกโซนแห้งกับโซนเปียกนะคะ ห้องน้ำโดยรวมไอถือว่าโอเคเลยนะ แล้วก็ฟังก์ชันมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีที่แขวนมีผ้าเช็ดตัว แต่ต้องบอกก่อนว่าโรงแรมเนี้ยเขาไม่ได้ทำความสะอาดให้เราทุกวันนะคะ อาจจะประมาณ สาม วันครั้งอะไรเงี้ย หรือแล้วแต่เรา request นะคะ อันนี้ก็ต้องแจ้งกับทางโรงแรมตอนเช็คอินเนาะ แล้วก็มีนี่เลยมีเอ่อเตารีดนะคะ แล้วก็มีแผ่นรองรีดลายจุดข้างในนั้นนะคะ อันนี้มันจะเป็น layout ห้องแรกที่ไอพักนะคะ ทุกคนก็อาจจะคล้ายๆกันเนาะ เพราะว่าไอพักสองรอบนะคะ มีไปพักต่างเมืองด้วย แล้วเขาก็จะมีเหมือนเป็น stationery ให้ มี storage room คือที่นี่มันเหมือนแบบคนที่มาพัก long term น่าจะ work มากๆเลยนะคะ เพราะว่ามีครัว ครัวก็คือครบครัน มีอ่างล้างจาน มีไมโครเวฟ มีกระทะ มีแบบจานชามแก้วน้ำอะไรใดๆแบบครบเครื่องมาก มีเครื่องทำกาแฟ มีกาต้มน้ำนะคะ แล้วก็มี induction ที่เป็น built-in มาให้ ซึ่งก็สามารถทำอาหารได้จริงจังมากๆเลย และนอกจากนี้เขายังมีตู้เย็นนะคะ ตู้เย็นก็จะเป็นไซส์แบบอ่ะมินินะคะ แล้วก็จะมีข้างๆกันก็จะเป็นเครื่องล้างจาน ซึ่งมันดีมากๆทุกคนอาอยู่ที่นั่นเป็นอาทิตย์นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือใช้ชีวิตสะดวกมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีโซน โซนนี้จะเป็นโซนที่เหมือนแบบให้คนที่เข้ามาพักมาหยิบได้ เช่นหมอนผ้าห่ม spare หม้อหุงข้าวก็มีอ่ะทุกคน มีแบบบอร์ดรองรีดผ้า หรือจะเป็นเครื่องปิ้งขนมปัง เครื่องดูดฝุ่น ราวตากผ้า คือมีหมด คือเขาให้ยืมได้เลยนะคะ ซึ่งไอจะบอกว่ามันดีมาก และด้านล่างของโรงแรมนะคะ ก็จะยังมีเครื่องซักผ้าให้เราด้วยทุกคน มีทั้งเครื่องซักเครื่องอบนะคะ จะซักเสร็จแล้วรีดต่อก็ยังได้ คือมันดีมากๆ แล้วก็จะมีห้องอาบน้ำในโซนล็อกเกอร์นะคะ สมมุติว่าเราเช็คเอาท์แล้วอยากฝากกระเป๋า เขาก็จะให้ card มานะคะ แล้วก็เอากระเป๋ามาฝาก ซึ่งดีมากๆ มันฝากกระเป๋าใบใหญ่ได้หายห่วงนะคะ โรงแรมเขามี game room ด้วยนะทุกคน แล้วก็มีโซนให้นั่งทำงานแบบ จริงจังคือใครสามารถ work from โรงแรมได้เลย และนี่คือไฮไลท์ห้องไอเห็นปลายของหอไอเฟลตอนกลางคืนด้วยนะทุกคนคือแบบดีมากๆเลยนะคะ โรงแรมนี้ล็อบบี้เขาจะอยู่ชั้นแปดนะคะ ก็จะมีบาร์ด้วยนะ ตอนกลางคืนก็สามารถมาดื่มได้ค่ะ โรงแรมนี้มีทั้งหมด แปด ชั้นนะคะ ก็ถือว่าดีมากๆ เป็นโรงแรมที่น่ารักมากนะคะ ชื่อว่า Zoku Paris นะคะ ใครมาปารีสไอก็แนะนำนะ ไม่ไกลจากรถไฟฟ้าเลย ถ้า ถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวไอจะใส่ชื่อสถานีไว้ให้ด้านล่างนี้นะคะ